วิสาหกิจชุมชนตุ๊กตาไทลื้อ ประวัติของกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อ ไทลื้อ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษาตระกูลไทอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย อีกกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐฉาน ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน และภาคเหนือของลาว ชาวไทลื้อในสิบสองปันนา มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทยวน ล้านนาในยุค เก็บผักใส่ซ้า เก็บข้าใส่เมือง มีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ทางตอนใต้ของมณฑลยูนนาน จากนั้นได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย ในประวัติศาสตร์ล้านนายุคต้น ปัจจุบันกระจายตัวตั้งถิ่นฐานในจังหวัดพะเยา เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน น่าน แพร่ ลำปาง และแม่ฮ่องสอน คนกลุ่มนี้มีการเดินทางข้ามพรมแดน นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มเป็นสมาคมไทลื้อแห่งประเทศไทย ครอบคลุม 7 จังหวัดภาคเหนือ ที่มีชาวไทลื้อตั้งถิ่นฐานด้านการดำรงชีพ ในอดีตชาวไทลื้อส่วนใหญ่ทำการเกษตรแบบคนพื้นราบ เช่น ทำนา ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพ หันไปประกอบอาชีพค้าขายและรับราชการมากขึ้น ด้านศาสนาและประเพณีวัฒนธรรม ตลอดจนลักษณะหน้าตา ผิวพรรณของไทลื้อ มีลักษณะเดียวกันกับชาวลื้อเมืองยอง ชาวเขินเชียงตุง และชาวโยนในล้านนา ในมิติประวัติศาสตร์ การตั้งถิ่นฐานและความทรงจำ มีความแตกต่างออกไปจากชุมชนคนไทยกลุ่มอื่นอย่างชัดเจน ชาวไทลื้อจะมีการเดินทางกลับไปสร้างสายสัมพันธ์กับชาวลื้อในเขตปกครองของตนเอง ชนชาติไทยสิบสองปันนา สะท้อนถึงความพยายามเชื่อมโยงความเป็นเครือญาติชาติพันธุ์ข้ามพรมแดน นอกจากนี้ยังมีการตั้งสมาคมไทลื้อแห่งประเทศไทย และมีสาขาของสมาคมไทลื้อระดับจังหวัด ครอบคลุมพื้นที่ 7 จังหวัดในเขตภาคเหนือตอนบน ที่มีชาวไทลื้ออาศัยอยู่ เครือข่ายทางสังคมของชาวไทลื้อ จึงมีส่วนสำคัญในการธำรงรักษาเอกลักษณ์ และสืบสานวัฒนธรรม ความเป็นชาติพันธุ์ไทลื้อ ผ่านการยึดโยงกับบ้านเกิดเมืองนอน ของบรรพชนอย่างเหนียวแน่น ด้านภาษาของชาวไทลื้อ 1. มักพูดภาษาตระกูลภาษากะได 2. ชาวไทลื้อมีภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นของตัวเอง 3. ลักษณะเด่นของภาษาไทลื้อ คือ การเปลี่ยนแปลงเสียงสระภาษาภายในคำโดยการเปลี่ยนแปลงระดับของลิ้น 4. เสียงบางเสียงจะแตกต่างกันไปจากภาษายวน เช่น สระเอีย เป็นสระเอ สระอัว เป็นสระโอ สระเอือ เป็นสระเออ 5. เสียงวรรณยุกต์ของไทลื้อมี 6 เสียง เหมือนภาษาไทยวน แต่มีลักษณะที่แตกต่างกันไป 6. คำศัพท์ที่ใช้ในภาษาไทลื้อ มักเป็นภาษาตระกูลไท ภาษาถิ่น หรือคำศัพท์ไทดั้งเดิมเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีความหมายซับซ้อนมากนัก การแต่งกายของชาวไทลื้อ ผู้หญิง มักสวมเสื้อปัดแขนยาว ตัดเสื้อเข้ารูป เอวลอย มีสายหน้าเฉียง ผูกติดกันด้วยผ้าฟั่น หรือแถบผ้าเล็กๆ ที่มุมซ้ายหรือมุมขวาของลำตัว สวมซิ่นไทลื้อที่มีลวดลายกลางตัวซิ่น ส่วนหัวซิ่นเป็นผ้าฝ้ายสีดำหรือสีน้ำตาล สีขาว ส่วนตีนซิ่นเป็นผ้าพื้นสีดำ มักโพกหัวด้วยผ้าสีขาว ผู้ชาย เสื้อนิยมใส่ยกลอยขึ้นทั้งสองข้าง สาบเสื้อขลิบด้วยแถบผ้าต่างๆ ประดับด้วยกระดุมเม็ดเล็กเรียงกัน โพกหัวด้วยผ้าสีขาว ประวัติความเป็นมาของตุ๊กตาไทลื้อ กลุ่มตุ๊กตาไทลื้อ บ้านธิหมู่ที่ 3 นำโดยนางสาวฉวีวรรณ ปัญโญใหญ่ ประธานกลุ่มตุ๊กตาไทลื้อ เริ่มทำตุ๊กตาไทลื้อตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 เดิมทำเป็นอาชีพเสริม หลังจากที่ว่างจากการทำสวน ทำไร่ ทำนา แต่เดิมได้มีการใช้งบของตัวเอง และจากกศน.มาช่วยเหลือ ก่อนหน้าที่จะทำตุ๊กตาไทลื้อ ได้มีการเย็บถุงย่าม หรือกระเป๋า หลังจากนั้นก็ได้งบสนับสนุนจากการพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านธิ ความตั้งใจในการตั้งกลุ่มตุ๊กตาไทลื้อคือ เริ่มจากความคิดที่ว่า ตนเองเป็นคนไทลื้อ จะทำอะไรดีที่จะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อ จึงได้คิดที่จะทำตุ๊กตาไทลื้อ เพื่อใช้ตุ๊กตาไทลื้อเป็นเครื่องมือในการบ่งบอกถึงกลุ่มชาติพันธุ์ ความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อ มีจุดมุ่งหมายคือ อยากให้คนรุ่นหลังได้รู้ถึงเอกลักษณ์ การแต่งกาย ภาษา ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อ โดยจะมีถุงย่าม ผ้ามัดผม ทำให้บ่งบอกถึงการเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อ จากเดิมเริ่มเย็บตุ๊กตาไทลื้อด้วยการเย็บมือ จากนั้นได้มีการออกบูธขายของในจังหวัดต่างๆ หลังจากนั้นก็ได้มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือในการทำตุ๊กตาไทลื้อ ทำให้ปัจจุบันมีคนรู้จักอย่างแพร่หลาย ขั้นตอนในการทำตุ๊กตาไทลื้อ 1. เตรียมตุ๊กตาเปล่าที่ไม่ใส่เสื้อผ้า 2. นำตัวตุ๊กตามาใส่ผ้าถุงหรือผ้าซิ่นที่ได้ทำการตัดเย็บมาเรียบร้อยแล้ว 3. หลังจากใส่ผ้าถุงเสร็จ นำตัวตุ๊กตามาใส่เสื้อที่ได้ทำการตัดเย็บไว้แล้ว 4. นำตุ๊กตามาใส่ผ้าคาดเอว 5. นำตัวตุ๊กตามาใส่ผ้าโพกหัว 6. นำตัวตุ๊กตาที่ใส่ชุดสำเร็จแล้วมาใส่พวงกุญแจ สถานที่ผลิตตุ๊กตาไทลื้อ นำโดย นางสาวฉวีวรรณ ปัญโญใหญ่ ประธานกลุ่มตุ๊กตาไทลื้อ ที่อยู่ บ้านธิหลวงหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน เบอร์ติดต่อ 0846108193 สินค้า ชื่อสินค้า ตุ๊กตาไทลื้อ ผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านธิหลวง อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน งานฝีมือคุณภาพจากกลุ่มแม่บ้าน จากเอกลักษณ์ชาวไทลื้อ ถ่ายทอดและส่ง